สวัสดีจ้า วันนี้มีรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้มาแนะนำ ในราคาสุดคุ้มของรุ่นนี้ MG Extender สองจุดศูนย์ Grand X Double Cab เอ ที ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้ตอนออกใหม่ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้ ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปถึง สี่แสนเก้าหมื่น บาท ว้าว ราคาคุ้มสุดๆ กับรถขนาดใหญ่กว้างนั่งสบาย ได้เกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายสุดๆ ข้อมูลเครื่องยนต์ Drive สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบแถวเรียงคันนี้ รหัสเครื่องยนต์ ยี่สิบ L Turbo ระยะเวลาสูงสุด ร้อยหกสิบเอ็ด พี เอส ที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ที่ พันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ระบบเกียร์ เกียร์อัตโนมัติ หก แสดง ระบบเริ่มต้น สอง ล้อหลังหรือ อาร์ ดับเบิลยู ดี ออปชั่นภายนอก โคมไฟเลนโปรเจคเตอร์แบบ LED ไฟส่องสว่างหรือ Daytime Running Light LED หูฟัง LED ดีไซน์สปอร์ต มองข้างปรับและไฟฟ้าพับพร้อมไฟหน้าจอ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด บันไดข้างและราวหลังคา ออปชั่นภายใน ห้องโดยสารโทนดำเบาะหนังสไตล์ SUV เบาะคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฟังก์ชันหนัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา ช่องแอร์สำหรับตอนหลัง ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์และ USB หน้าหลัง การควบคุมกลางพร้อมที่วางแก้วและอุปกรณ์ของใช้ ระบบความบันเทิงและความบันเทิง ขนาดจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว ระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพ หก ลำโพง กล้องมองภาพรอบคันหรือ Around View Monitor ระบบ Navigator หรือ Navigation ผ่านแอป ระบบความปลอดภัย ถุงลมนิรภัยคู่หน้า หก ตำแหน่ง ตามปกติ ม่านนิรภัย มองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ติดตามกระระยะหน้าหลัง ระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมทรงตัว ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาด HSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด HDC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบล็อกท้ายอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Diff Lock สนใจติดต่อสอบถามปรึกษาบริการทุกวัน ติดต่อโทร ศูนย์ แปด เก้า หก หก สอง ห้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หก สี่ หก หก